ซึ่งคำแนะนำต่อไปนี้นะคะ จะช่วยให้คุณสาวๆนั้นเลื่อนเวลาก่อนที่จะมีเซ็กส์ออกไปได้ โดยที่คุณไม่ถูกเขามองว่าคุณเป็นแค่นางยั่วในสายตาเขาเท่านั้น ในช่วงเริ่มต้น พยายามหลีกเลี่ยงการอยู่ด้วยกัน2ต่อ2 ทั้งที่เป็นบ้านเขาและที่บ้านคุณ โดยเฉพาะในยามวิกาล หากิจกรรมที่คุณจะได้พบกับเขาในที่สาธารณะ หรือให้เขาออกมารับแล้วก็ออกไปที่อื่นกัน ข้อ 2 หากิจกรรมสนุกๆทำด้วยกันในช่วงเวลากลางวัน ถ้าออกไปขี่จักรยานด้วยกัน เขาก็คิดว่าเป็นไฟแดง แต่ถ้าซุกตัวอยู่ด้วยกันใต้ผ้าห่มหน้าเตาผิงพร้อมกับขวดไวน์ในยามดึกสงัด เขาก็จะคิดว่าคุณเปิดไฟเขียวให้เขาเต็มๆ ข้อที่ 3 จูบเขาแบบเซ็กซี่รันจวนใจ แต่ให้จูบในขณะที่คุณอยู่นอกบ้าน ให้เลือกที่ที่เหมาะสมหน่อยนะคะ อย่าอลังฉ่างโจ่งแจ้งนัก และคิดว่าที่นั้นจะไม่สามารถมีอะไรเลยเถิดกัน และเวลาที่อยู่ด้วยกัน2ต่อ2 อย่าเที่ยวกลิ้งไปตามพื้น หรือว่าโซฟา มันจะทำให้เขามีอารมณ์เร่าร้อนขึ้นมาเลยนะ ข้อที่ 4 ครั้งแรกๆที่เขากับคุณออกเดทด้วยกันนั้น เขาอาจจะอยากเข้าไปในบ้านของคุณ หลังจากกลับจากการเที่ยวด้วยกันจนดึกดื่นแล้ว ถ้าคุณคิดว่าเขากำลังรุกคุณ แต่คุณยังไม่พร้อม อย่าให้มีอะไรต่อจากนั้น หยุดมันตั้งแต่ที่หน้าประตูบ้านคุณ ถ้าคุณอาศัยอยู่ในคอนโด หรือว่าอพาร์ตเมนต์ ให้บอกราตรีสวัสดิ์เสียตั้งแต่บริเวณล็อบบี้เลยนะ ขอบคุณนะคะ ฉันสนุกมากเลย ข้อที่ 5 ยิ้มให้เยอะๆ ยิ้มเข้าไว้นะคะ หัวเราะไปกับมุกตลกของเขา และคุณก็ต้องทำตัวกลมกลืนไปกับเขา คุณต้องทำให้เขารู้สึกกับคุณเหมือนเป็นเพื่อน และคนรักในคนคนเดียวกัน ถ้าเขาพูดจ้อเรื่องตัวเองไม่หยุด นั่นถือเป็นสัญญาณที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเขาค่อนข้างจะประหม่าด้วยแล้วก็ ถ้าเขาชอบคุณเขาก็อยากจะเปิดใจกับคุณนั่นแหละ ข้อที่ 6 ทำตัวยั่วยวนแบบพอประมาณ ให้ระวังเรื่องการปล่อยมุกตลก มุกลามก เพราะมันไม่มีทางหยุดหย่อนอยู่แค่มุกตลกแน่นอน ซึ่งผู้ชายเนี่ยชอบใช้อารมณ์ขันในการหยั่งเชิงสาวๆเสมอ แต่ไม่ต้องถึงขั้นทำตัวเคร่งขรึมเป็นแม่ชีหรอกนะคะ คุณจะหัวเราะมุกขำๆของเขาได้ หรือว่าทำตัวขี้เล่นก็ไม่เสียหายอะไร แต่อย่าวนเวียนอยู่ที่เรื่องใต้สะดือให้มันมากไป รีบเปลี่ยนเรื่องซะไม่อย่างนั้นเขาจะเหมาเอาได้ว่าคุณน่ะเปิดไฟเขียวให้เขา ข้อที่ 7 ชมเขาบ้าง แย้มให้เขารู้พอประมาณ พอหอมปากหอมคอว่า เขาเองอ่ะก็โดนใจคุณอยู่เหมือนกัน เช่น เวลาที่เขากอดคุณ คุณก็อาจจะโน้มตัวเข้าไปใกล้และสูดกลิ่นโคโลนจากเขา หรือบอกว่าเขาเป็นคนที่ดูดีมาก เป็นการบอกนัยๆนะคะว่าคุณเลือกที่จะรอไปก่อน เพราะเหตุผลอื่นๆ ไม่ใช่เพราะเขาไม่ใช่ที่พึงปรารถนาสำหรับคุณ ข้อที่ 8 คุณแสดงให้เขาเห็นว่าคุณก็มีความรู้สึกและความรักในตัวเขาเช่นกัน คุณอาจจะจับมือหรืออิงแอบซบไหล่เขานะ เพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาน่ะเป็นสุภาพบุรุษสุดๆเลย สัมผัสขาเขาเบาๆ ตอนอยู่ในโรงหนัง แต่ห้ามไต่จนเตลิดล่ะ แล้วก็อย่าลูบไล้อยู่บริเวณหัวเข่านานๆ และอย่าเผลอไปโดนบริเวณส่วนที่ไวต่อความรู้สึกของเขาเข้า ไม่อย่างนั้นเขาอาจจะเห็นว่าเป็นการเปิดไฟเขียวให้ก็ได้นะ อย่าเผลอใจไปนัวเนียกับเขาในรถเวลาที่เขาไปส่งคุณที่บ้าน ไม่อย่างนั้นเขาจะสวมวิญญาณผีปลาหมึกทันทีนะ แม้แต่ชายหนุ่มคนนั้นจะขับ BMW รุ่นใหม่ล่าสุด และขอให้คุณเช็ดเท้าก่อนขึ้นไปนั่งบนรถเบาะหนังของเขา เขาก็จะไม่ลังเลที่จะเล่นจ้ำจี้ในรถกับคุณ เข้าใจหรือยังคะว่าทำไมเขาถึงซื้อรถคันนี้ ข้อ 9 ถ้าดึกแล้วห้ามพูดว่าเข้ามาข้างในก่อนสิคะ แค่แป๊บเดียวเอง อย่าบอกให้เขาเข้ามาทักทายน้องแมวน้องหมาของคุณ อย่าชี้โพรงให้กระรอก ไม่ต้องเสนอน้ำชากาแฟให้เขาด้วย ไม่ต้องอวดห้องที่เพิ่งตกแต่งใหม่ให้เขาดู เพราะคำว่าแป๊บเดียวเองไม่เคยมีอยู่ในพจนานุกรมหลังจากเที่ยงคืนหรอก ข้อ 10 อย่าแย้มให้เขารู้ว่าคุณกำลังถ่วงเวลาอยู่ ถึงมันจะจริงก็เถอะ อย่าบอกให้เขารู้ว่าเขาต้องทนรออย่างน้อยๆ1 เดือน ไม่ต้องบอกว่าให้เขาอุ่นเครื่องรอไปก่อน และอย่าไปคาดการณ์ล่วงหน้าว่าคุณจะพร้อมในอีก 3 วัน อย่าไปสร้างโอกาสให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ถ้าคุณยังไม่พร้อมให้มันเกิดขึ้นจริงๆนะคะ ข้อที่ 11 อย่าเชื่อเขาเป็นอันขาดเวลาที่เขาบอกว่าขอกอดเท่านั้นเอง ต่อให้คุณรู้จักเขามานานแล้ว หรือเขาจะเป็นสุภาพบุรุษที่สุดในโลก ซึ่งเป็นผู้ชายที่ไม่เคยล่วงเกินคุณแม้แต่ปลายนิ้ว ก็อย่าเชื่อ เพราะแค่กอดก็เท่ากับปลุกอารมณ์ได้แล้วนะ ข้อ 12 แสดงความรักต่อกันในที่สาธารณะ ซึ่งเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างจะปลอดภัย เพราะไม่มีทางเลยเถิดไปไกลกว่านั้น แต่ก็กรุณาใช้วิจารณญาณ จิตสำนึกและความหนาบางของหนังหน้าประกอบด้วย <laughs> ตัวอย่างของการส่งสัญญาณเรื่องเซ็กส์ที่สับสนเกิดขึ้นกับแพมมี่ เมื่อหน้าหนาวที่ผ่านมานะเธอชวนชายหนุ่มคนหนึ่งให้เข้ามาในบ้านของเธอหลังจากการออกเดทด้วยกัน เพราะในรถของเขานั้นมันหนาวจนจะแข็งตายอยู่แล้ว เธอก็เลยทำช็อกโกแลตร้อนๆให้เขาและออกมาเสิร์ฟในชุดนอนผ้าสักหลาดตัวใหญ่โคร่ง ซึ่งทั้งสองจูบกัน เธอคิดไปเองว่าชุดนอนผ้าสักหลาดออกจะเชยและปกปิดมิดชิด ไม่ได้ยั่วยวนเขาสักหน่อย เขาคงไม่มองว่ามันเป็นการเชื้อเชิญให้มีเซ็กส์กันหรอก แต่เธอก็ต้องแปลกใจที่รู้ว่า ในหัวของเขาคิดไปไกลกว่าเรื่องช็อกโกแลตอุ่นๆ สำหรับผู้ชายชุดนอนก็คือชุดสำหรับนอนบนเตียง การสวมชุดสบายๆสำหรับใส่นอน แม้ว่าจะเป็นกางเกงบ็อกเซอร์เน่าๆ เสื้อย้วยๆ แต่มันก็คือการเปิดไฟเขียว ถึงแม้ว่าเขาจะกดดัน เพื่ออยากจะมีอะไรกับคุณแบบอ้อมๆ แต่ถ้าเขาชอบคุณจริงๆแล้ว ส่วนหนึ่งในใจของเขาจะต้องการให้คุณไว้ตัวและบอกให้เขารอไปก่อน เขาอยากให้คุณต่างไปจากผู้หญิงคนอื่น เขาอยากให้คุณคิดว่าเขาเนี่ยหล่อเนียบและดูดี เขาอยากให้คุณหัวเราะไปกับมุกตลกของเขา และมองว่าเขาเป็นคนตลก เขาปรารถนานางฟ้า เขาปรารถนาผู้หญิงที่น่าอัศจรรย์ แล้วคุณจะทำให้เขารู้สึกเช่นนั้นกับคุณ ซึ่งมันก็ง่ายนิดเดียวก็คือ ปล่อยให้เขาตามตื้อคุณ และอย่ายอมใจอ่อนง่ายๆ จากนั้นจึงหารองเท้าบูทสูงเท่าเข่าสุดเซ็กซี่มาใส่เลยคุณก็จะกลายเป็นผู้หญิงที่น่าอัศจรรย์ในความใฝ่ฝันของเขาแล้วคือไม้ตายของสาวร้าย เมื่อผู้ชายกับผู้หญิงกลายเป็นคนรักกัน ก็ยังจะคงมีพฤติกรรมบางอย่างที่แบ่งแยกนางเอกน้ำเน่าออกจากสาวในฝัน ซึ่งหนึ่งในความผิดพลาดอันใหญ่หลวงของสาวแสนดีนะคะ ก็คือเธอชอบแข่งขันกับผู้หญิงคนอื่นๆ และเธออาจจะถามเขาถึงผู้หญิงอีกคนที่เดินผ่านมาว่า ผู้หญิงคนนั้นสวยไหมคะ หรือเธออาจจะพยายามแข่งขันอะไรก็ตาม ที่เธอคิดว่าเขาคงชอบ ไม่ว่าจะเป็นนางแบบดาวยั่ว นางระบำเปลื้องผ้า หรือดาราหนังโป๊